สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับเราก็มี เลนะครับเล นี่เป็นเลนะ เล ต่อไป nutella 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 กินกัน ดูสิมันจะเข้ากันไหม นะครับ นะคะ ไหนจิ้ม nutella ดูสิโอ้โห
เหมือนเข้ากันอ่ะ อร่อย
ใช่มันอร่อย
อร่อย มีความหวาน แล้วก็ความเค็ม
และความเค็มของเลและช็อกโกแลต
แต่มันก็เปรี้ยว ตอนหลังมันงงๆอ่ะแล้วถ้ามันงง
เดี๋ยวใช่มันงง
ใช่ มันแบบแปลก
เมนูนี้มีคนทั้งไม่
โอ้
มีคนทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบเว้ยกินดีๆเดี๋ยวมันก็หกหรอก โอ้ ถ้าใครที่ไม่ชอบก็อย่าไปหาทำแต่ถ้าใครชอบก็หาทำกันได้
ไม่ชอบอ่ะ ศูนย์ แล้วแกงอ่ะ
เมื่อกี้ยังบอกอร่อยเลย
ก็อร่อยอ่ะตอนแรกอ่ะแต่ตอนหลังยังไม่อร่อย มันเป็นแบบธรรมดา มันเปรี้ยวอ่ะ หน่อย อร่อยไหม
คลิปนี้เขาขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย